ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก แล้วกันนะครับฝ่ายค้านยังไม่รับพรรคลุงป้อมเข้ากลุ่มนะครับก็ต้องบอกว่านะครับล่าสุดนะครับตามที่เราทราบว่าพรรคพลังประชารัฐหรือพรรคของลุงป้อมเนี่ยเองนะครับว่าวันนี้ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับยังเป็นพรรคครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่เพราะอีกพรรคอีกส่วนหนึ่งนะครับก็บอกว่าอยู่ฝ่ายรัฐบาลอีกส่วนหนึ่งนะครับก็บอกว่าอยู่ฝ่ายค้านสรุปแล้วนะครับพรรคของพลังประชารัฐเนี่ยนะครับจะอยู่ฝ่ายไหนแน่จะอยู่ฝ่ายรัฐบาลหรือจะอยู่ฝ่ายค้านนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นพรรคครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ณตอนนี้ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าเจ็ด ที่รัฐสภานายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลชัยสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมนะครับฝ่ายค้านหรือว่าวิปฝ่ายค้านให้สัมภาษณ์ถึงการร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ มีบางส่วนเป็นฝ่ายค้านว่าจริงๆแล้วหากจะพูดกันว่าจะร่วมกันแล้วก็อาจจะยากเพราะเราเป็นสสด้วยกันแต่ตอนนี้ได้มีการประสานกับวิปรัฐบาลด้วยนะครับค่อนข้างเป็นที่แน่ชัดว่าพรรคพลังประชารัฐจะมี จะมีส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ในโควต้าของพรรคร่วมรัฐบาลอีกส่วนหนึ่งนะครับจะอยู่ อยู่กับฝ่ายค้านดังนั้นต้องรอความชัดเจนซึ่งต่างฝ่ายต่างค้านนะครับพูดคุยแบ่งโควต้ากันนะครับเท่าที่ให้ได้จนกว่าจะให้ความชัดเจนอีกครั้งแต่ไม่ได้หมายความว่าพรรคพลังประชารัฐทั้งพรรคจะอยู่ฝั่งไหนเพราะเราเข้าใจสถานการณ์ของเขาเนื่องจากเป็นเรื่อง ของการจัดการภายในเราคงไม่ไปก้าวก่ายไม่ได้ <coughs> เราคงไปก้าวก่ายไม่ได้นะครับเพียงแต่ขอให้ชัดเจนว่าตกลงแล้วจะอยู่ฝั่งไหนกี่คนเราก็พอที่จะแบ่งสรรปันส่วนนะครับด้วยความมีน้ำใจในฐานะเพื่อนสสและหากทราบชัดเจนแล้วว่าอยู่ฝั่งไหนกี่คนก็จะทำให้การทำงานง่ายขึ้นโดยความชัดเจนดังกล่าวจะเห็นได้จากการลงมติในสภาว่าจะอยู่ฝ่ายค้านกี่คนนายปกรณ์วุฒิกล่าวนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ การทำงานในสภานะครับการทำงานในสภาเนี่ยนะครับมันต้องชัดเจนว่าจะอยู่ฝั่งไหนจะอยู่ฝ่ายไหนเอาให้ชัดและนะครับพรรคการเมืองที่วันนี้นะครับส่วนหนึ่งนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งส่วนหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วการทำงานในสภามันจะทำงานเป็นแบบไหนอย่างที่บอกว่าวันนี้พรรคการเมืองหรือนักการเมืองนะครับที่เข้าไปในสภาเนี่ยทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนหรือเปล่าถ้าทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนนะครับจะอยู่นะครับฝ่ายไหนก็ทำเพื่อประเทศชาติหรือทำเพื่อประชาชนได้อยู่ฝ่ายรัฐบาลก็ทำการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดความเดือดร้อนของประชาชนนะครับให้ตามที่ตัวเองนะครับได้มีการแถลงนโยบายเอาไว้หรือนะครับแก้ปัญหาของประชาชนนะครับที่เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินหรือเกิดให้ทันสถานการณ์อันนี้คือฝ่ายรัฐบาลส่วนฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบนะครับวิพากษ์วิจารณ์การทำงานตรวจสอบการทำงานตรวจสอบการใช้งบประมาณต่างๆเพื่อให้นะครับทางรัฐบาลเนี่ยออกนโยบายเพื่อเกิดประโยชน์กับประชาชนสูงสุดเกิดประโยชน์กับประเทศชาติสูงสุดนะครับใช้งบประมาณให้เกิดกับประเทศชาติสูงสุดให้เกิดกับประชาชนสูงสุดแค่นั้นเองนะครับในการทำงานนะครับฝ่ายค้าน ก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านไปนะครับฝ่ายรัฐบาลก็ทำหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลไปนะครับพรรคการเมืองนะครับเมื่อคุณอยู่ฝ่ายค้านคุณก็ต้องทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้เต็มที่แต่วันนี้ พรรคเดียวกันอยู่ฝ่ายค้านครึ่งหนึ่งอยู่ฝ่ายรัฐบาลครึ่งหนึ่ง คำถาม คือคุณเป็นพรรคครึ่งบกครึ่งน้ำเลยไงครับไม่มีความชัดเจนหรอครับแสดงว่าวันนี้ไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนแต่ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆหรือเปล่านะครับพวกนักการเมืองเหล่านี้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ